สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้เรียมกับเดียวก็จะมากินตำกุ้งสด1กิโลโคตรพริกพริก1,000เม็ดนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวบอกว่าแสบดาก สีสันคือแสบดากแสบซวง กุ้งก็แบบนี่นะ ไซส์มินินะคะทุกคน กวมได้กวมได้เลย ผักแก้มมันก็จะมีสตอนะจ๊ะ แล้วก็ชะอม ยอดผักบุ้ง แล้วก็สลัดคอสแครอทของเดียวก็เหมือนกันจ้ะ มีตัวเหมียวด้วยจ้า มาจ้ะ มาแซ่บๆกับเดียวสองคนกันเลย เดี๋ยวลุยเลย ที่รู้ทุกคนมีผึ้งเข้ามาด้วย กินอันนี้นะบินเข้าปากต่อยปากเบิร์น จัดเลยจัดแบบ หิวมากเลย ลุย เดี๋ยวสตอ พี่ใส่ถ้วยมาแบ่งกัน พี่อยาก
เนื้อโคตรเด้ง
จริงปะ เพราะว่าตัวมันใสๆพี่อยากกินในช้อนดูสักน้อย ชิมแบบสักน้อยนึงพริกใส่ไปเยอะๆโกยเลยนะทุกคนคือแบบไม่แบบนั่นละคือแบบนิ้วเลยละกวัก สุดจัดอะ คำเดียวจี๊ดเลย แซ่บไหม
แบบ
เผ็ดดิ สะใจ สุดติ่งอ่ะ ซดน้ำโกโก้กันจ้ะ ซดดีๆนะ สำลัก อุ้ย กุ้งหวานจริงมาเดียวเนาะ กุ้งแบบว่า ตัวโคตรหวานอะ เอาแล้วเดี๋ยวฉันเริ่มแบบว่าจี๊ดที่ปากแล้วครับท่าน
อาการเริ่มออก
เผ็ด มีซ้อน นี่จ้ะ น้ำไม่เย็นเลย
โคตรเผ็ดอะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเหมือนแบบตู้พี่ลืมเสียบตู้เย็นอะ
ไปเลยนะ
ดูเสียบตู้เย็นตอนออก ไอของไข่กงไข่กุ้งละลายหมดเลย เราอยากแบบว่า อุ้ย ตำกุ้งสดนะ ฉันบอกเลยสตอนี่ ชะอมนี่ ทุกคนไปลอง มันเข้ากันมากอะ ลงตัว แบบ แซ่บจ้ะ
โคตรเผ็ดอะ
ความ ทุกคนคือไม่ได้บังคับนะ คือเดี๋ยวก็อยากกินเหมือนกันแบบเผ็ดๆแบบว่า ถ้ากินเผ็ดๆใช่ไหม มันจะส่วงแบบ สว่างแบบยังไงเดียว สดชื่นอะไรเงี้ย สวงเลยมันภาษาอะไรวะ เรียนเป็นคนพิษณุโลกนะทุกคน แต่มีคำพูดอะไรที่แบบว่า แปลกๆอ่ะ
รสชาติมันถึงใจดิ
คือมองไม่เห็นกุ้งอ่ะเอาดีๆ
มันไม่มีกุ้ง กุ้งมันซ่อน
ทำเพื่ออะไร พริกก็ไม่กิน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าความเผ็ดอะมันมาที่น้ำหมดเรา ส่วนอันเนี้ยแค่กากสะเก็ด เหรอ
เป็นมากๆ
ร้องไห้ เดี๋ยว เวลาเดี๋ยวกินไปใช่ไหม ปกติไหม เวลาปวดท้องหรือว่าเป็นอะไรไหม ไม่ท้องเสียใช่ไหม
ไม่ มันเดิมเป๊ะ
ล่าสุดคือชินเพราะว่า บ้านเรียนมันทุกคน กินกันรสจะจัดกันทุกคนอะ ทุกคนก็อย่าลอกเลียนแบบนะที่แบบกินเผ็ดๆเกินไปเนาะ อันตรายค่ะ
อันตราย อันตราย
แต่ว่าก่อนที่เรียมจะมากินเผ็ดใช่ไหมเรียมสองคนก็กินนมรองท้องมาเรียบร้อยแล้วจ้ะแล้วก็กินข้าวรองท้องมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็คือแบบพูดเองก็ต้องเองใช่ไหมเพราะว่า เรียมพูดกันอยู่สองคนแล้วก็แบบ ทุกๆคนไม่ได้มาพูดแบบ เรานั่งจ้องหน้าพูดกันอย่างงี้ใช่ปะ พูดแล้วก็เลย
ขนาดเผ็ดยังตักซดนี่ถ้าไม่เผ็ดจะยกซดเลย
คงไม่มีแล้วแหละทุกคนกุ้งอ่ะ
นี่
<laughs>
เห็นหางเห็นหาง
มองในกล้องเขาจะไม่เห็น มาทุกคน เพราะว่า อร่อยมากๆโอเคจ้ะทุกคนเรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเรียมก็อิ่มกันแบบจุกๆเลยทุกคนก็อย่าลอกเลียนแบบนะเพราะว่ามันเผ็ดมากๆก่อนที่จะกินอะไรแล้วก็กินอะไรรองท้องมาให้เรียบร้อยนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาแล้วจ้า